สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะพาไปกินชาบู ชาบูที่มีที่ไทยที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็รสชาติก็คือแบบอร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยเหมือนกันเลยอ่ะที่ไทยแล้วก็มีซุปน้ำซุปให้เลือกมีแบบน้ำจิ้มรสชาติเหมือนกันเลย อร่อยมากมายนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปโชว์ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ที่นี่ก็จะเป็น Houston Texas เผื่อใครเพิ่งมาอยู่ใหม่แถวนี้นะคะ มาถามได้ค่ะ location เดี๋ยวจะแปะให้พาไปดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้างไปเลย อันนี้นะคะคนขับรถของเรา แล้วเขาก็บอกว่ามากินอาหารเนี่ยครั้งที่แล้วครั้งแรก the first time what do you think?
I thought it was good.
อ่าฮะนะคะเขาบอกว่าดีมากเลยแล้วก็ร้านอาหารอะไรแปลกว่ากินไม่เป็นด้วยนะ I have to ask this for you ฮะ They have the chopstick นะคะตะเกียบนั่นเองนะคะก็คือถ้าเกิดว่าต่างชาติอะใครอยู่ที่ไทยต่างชาติอะเขาไม่เคยกินจริงๆนะคะบางคนนะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชาบูคืออะไร Did you know about shabu before?
No.
เห็นไหมไม่รู้เลยนะคะว่ามันคืออะไรคือเขาไม่รู้วิธีกินถึงกับต้องมีป้ายบอกหน้าร้านเลยนะว่า กินยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ What you expect for when you go to restaurant? What you
If I go to a restaurant, I expect my food to be cooked for me.
คือเขาแบบว่างงมากว่าทำไมฉันมาร้านอาหารแล้วคือแบบต้องฉันต้องมาทำกินเองด้วยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่รู้
I can cook my own food at home.
But they have the stuff for you to choose. You can choose whatever you want.
I can choose what I want at home.
คือนายก็บอกว่าอะไรอะมาร้านอาหารต้องนั่งแบบนั่งสบายๆให้คนมาเสิร์ฟให้ทานไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ What do you think about your first time for shabu? I think how do you feeling?
I'm scared.
<laughs> นี่นะคะ ตลกดีไม่รู้ดิ คือบางคนเขาไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ โอเค let's go. Are you ready for second time here?
Yes, baby.
Let's go.
Don't laugh at the round eye.
<laughs>
Action.
Let's go. นี่นะคะแล้วก็มาถึงแล้วนะคะ นี่ก็เป็นชาบูโซนไทยร้านใหญ่มาก ส่วนมากเป็นคนแบบแถวนี้คนไทยเยอะ เป็นแบบคนเอเชีย Do we watch the car right now? ไปกันค่ะ นี่นะคะถึงแล้วแล้ว
You good?
Do you have to read how to eat shabu again today?
No. I'm still learning though.
Okay.
Don't laugh at the round eye.
<laughs> มีป้ายบอกด้วยนะคะว่า how to shabu อะไรอย่างนี้นะคะ คือคนที่ไม่เคยมาเขาก็ไม่เคยมาจริงๆอะจะทานข้าวก็ให้ Water for me, please. Yes. ขั้นตอนแรกนะคะ
We have Dr. Pepper.
เราก็ต้องมาเลือกน้ำซุปก่อนนะคะ แล้วก็เราก็เลือกไปแล้ว number two นะคะ ก็ spicy one. Thank you. We get Can I try all of this? I mean one.
For first one, only can 1 to 6.
Okay, then I try 1 to 6. แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ step ที่2ก็คือ choose meat นะคะ
Oh, you're right.
What you got? อันนี้ก็จะเป็น <laughs> กินแต่มาม่า
It's your favorite restaurant.
นะคะ How dare you? อันนี้ก็จะเป็นซอสนะคะต่างๆในนี้นะคะ Let's go, they come to get it. ซอส Come on, come on, baby. เยอะมาก แล้วก็มีผักมีอะไรให้เลือกจะเป็นซีฟู้ดของเรานะคะ เราก็จะมาเอาปูกุ้งดูสิดูสิ ก็จะมีหอยลายมีอะไรอย่างนี้ด้วย One one and one for me.
Chicken, chicken. I can't put them back, I don't think.
No, you didn't put them back. Get more. One more.
You want, which one you want, pork or vegetable?
Yes. Pork one, vegetable one. Thank you, baby. Something นะคะ น้ำซุปมาแล้วนะคะ แล้วก็ของทุกอย่างมาแล้ว Are you ready, baby?
I don't think it's hot enough yet.
ฮะนี่นะคะ ในที่สุดเราก็ได้ไข่ที่ไม่แตกของเรา ทางนู้นก็ทำเป็นแตก นุ่มๆนะคะ กินกับอะไรก็ไม่รู้อะนี่นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำปิ้งนะคะ เมื่อฉันใช้สาไปตักซอสให้นะคะ เขาก็รู้ว่าฉันกิน ไม่ได้แกล้งใช่ไหม <laughs> แต่จริงๆก็กินได้นะคะ แค่แบบโอ้ปัดปัดก็เป็นกินแล้วนะคะทำแบบยุ่งกับไข่หน้าทำมากตอนนี้ก็กินไปแล้ว Now you know how to make it, huh? Now you know how to cook by yourself at the restaurant. <laughs> อ๋อ looking so good นะคะ ก็ออเดอร์น้ำซุปเหมือนกันเลย
The egg, yeah.
Let me see your egg. Wow. Looking good. Have some better, look more better. เบาไฟนะคะอ๋อแล้วเขาก็มีที่ให้เบาไฟตรงนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นแบบเริ่มเบาไฟนะคะ ไปกินต่อกันบอกว่าอยากได้ไอศครีมนะคะ เขาก็ไปละไปเอาไอศครีมมาให้ดูกันอันนี้ก็คือไอศครีมนะคะแล้วก็ให้มา I know, baby. You gonna get an ice cream for me? I want this, some of this a little bit. Ice cream ครับ Thank you, baby. มีไอศครีมด้วยมาด้วย มาดูนะคะเขาแยกที่ผมไปด้วยแล้วน้ำมีไอศครีม one two three for you too for me too นะครับ มีของฝากอีกด้วย Do you like it here, baby? Do you like Shabu Zone? What your favorite here?
She like
No. <laughs> So sweet. What your favorite food here?
Huh? Ice cream.
Okay. <laughs> Damn it. <laughs>